โชคได้ด้วยนะครับ เพียงคุณสมัครเป็นสมาชิก F Member
เสียงหน่อยพี่
Test test
1 2 3 4 test 1 test 2
ดังไหมคะ ได้ยินไหมคะ มิตรรักแฟนเพลงทั้งหลาย
<laughs>
ฮัลโหล test test ชอบอ่ะ test test 1 2 3 โหลโหล
1 2 3 test 1 test 2เอ๊ะโอเค
test test โอเค
พี่พร้อมนะ5 4 3 2
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เราฝ่ายขายของ Kia Tiwanon นะคะ นัดค่ะ
เมย์ค่ะ
วันนี้เราอยู่กันที่ฟิวเจอร์รังสิตนะคะ เรามาออกบูธกันที่นี่ ลูกค้าท่านใดสนใจอยากจะมาดูรถ Kia แวะมาหาพวกเราได้เลยที่บูธฟิวเจอร์รังสิต วันนี้เรามีตัวโซเลนโตมาโชว์ มีโปรโมชั่นอะไรบ้างคะน้องเมย์รุ่นนี้
ราคาตัวนี้ส่วนลดได้ถึง 200,000 จนถึง 260,000 บาทค่ะ ราคาเริ่มต้นราคาคันนี้อยู่ที่ 1,959,000 บาทค่ะ ส่วนราคาตัวท็อปจะอยู่ที่ 2,999,000 บาทค่ะ ตัวโซเลนโตก็จะมี 2 รุ่นนะคะโอเค เดี๋ยวเราพาลูกค้าไปดูรถดีกว่าค่ะ
โซเลนโตตอนนี้นะคะ เรามีดอกเบี้ย 0% ให้ลูกค้าถึง 60 งวดเลย ลูกค้าท่านใดสนใจลองสอบถามเข้ามาทางหน้าเพจของ Kia Tiwanon ได้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูข้างในกัน ว่ามีอะไรพิเศษมั่งสำหรับรุ่นนี้
ไฟหน้าจะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ค่ะ
ตัวนี้มาพร้อมระบบ ADAS ค่ะ ระบบเบรก มีให้ค่ะ ตัวนี้ระบบเบรกก็คือกันชนด้านหน้าและด้านหลังนะคะ พวก lane keep Adaptive Cruise Control ใส่มาให้ครบค่ะ มาพร้อมกับตัวกล้อง 360 องศารอบคันค่ะ
ล้อใหญ่มากเลยพี่ล้อแม็ก
ตัวนี้ล้อแม็กนะคะ มาเป็นแบบล้ออัลลอยนะคะ ขอบ 18 นิ้วค่ะ
ใหญ่มากเลย
ประตูนะคะก็จะเป็นในส่วนของตัว keyless มีให้
นั่งไปไหน พี่นั่งไปก็ได้ข้างในสองคนเลย คนใช้รองข้าว
โอเคคันนี้นะคะจะเป็นตัวเบนซินค่ะ เครื่อง1,600ค่ะ รถของเราจะมี Memory Seat 2 ที่นั่งนะคะ พร้อม ระบบปรับเบาะได้ 8 ระดับค่ะ หัวเกียร์ก็จะเป็นแบบหมุนนะคะ
เกียร์แบบหมุน
โอเค ส่วนด้านหลัง คันนี้นั่งได้กี่คนคะพี่นัท
ตัวนี้จะเป็นโซเลนโต้6ที่นั่งนะคะ
ค่ะ
หกที่นั่งใช่พี่
6 ที่นั่ง
6 ที่นั่งค่ะ
หกที่นั่ง
แล้วก็ตัวเริ่มต้นจะนั่งได้ 7 ที่นั่งนะคะ
เบาะดูเบาะนั่งสบายนะพี่เนาะเป็นกัปตันซีท
ใช่ค่ะเบาะนั่งสบายค่ะ สามารถปรับPark in ได้ auto hold ได้ค่ะทั้งหมด แล้วก็ในส่วนตรงนี้ก็จะมี keep lane cruise control adaptive มีทั้งหมดเลยค่ะ ช่วยเหลือในการขับขี่ได้ ส่วนห้องผู้โดยสารก็กว้างขวางอยู่ค่ะ เดี๋ยวลองมาดูกันด้านหลังว่ามันกว้างแค่ไหนค่ะ
นะพี่นะนั่งสบายไหมข้างหลัง
ข้างหลังนั่งสบายค่ะ ตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับตัวแอร์หลังนะคะ แล้วด้านบนก็จะมีในส่วนของหลังคาสลูปมาให้ด้วยค่ะ
เราเปิดได้ไหมหรือว่าต้องใช้กุญแจ
ตัวนี้เปิดได้ค่ะ
เออเปิดได้แต่ต้องใช้กุญแจค่ะ
โอเค พอดีเราอยู่ในห้างค่ะ เราก็จอดโชว์ยังไม่ได้เปิดหลังคาสลูปให้ดู
ว่า ช่องเก็บของเป็นยังไงบ้างพี่ด้านหลัง ที่วางแก้วน้ำมีไหมพี่ที่วางแก้วน้ำ
เออ
มีให้ค่ะ
ที่วางแก้วน้ำจะเป็นตรงช่องตรงนี้
ไม่มี
อยู่ตรงด้านข้าง
เลยค่ะ
อ๋อด้านข้างเพราะว่าเป็นกัปตันซีท
ประตูนะคะใช่ค่ะ
ลำโพงก็จะเป็นยี่ห้อโบ๊ท
ลำโพงก็จะได้ในส่วนของตัวยี่ห้อ Bose นะคะสำหรับตัวโซเลนโตเอง
ดีเลย ตรงกระจกนี่คืออะไรครับพี่นัท
ตัวกระจกนะคะจะมาพร้อมกับตัวม่านให้ค่ะ
อ๋อจากโรงงานเลยนะพี่อันเนี้ย
ใช่ค่ะ ไปดูด้านหลังกัน สำหรับรุ่นนี้นะคะ สามารถชาร์จไฟได้
วิ่งได้กี่โลพี่ชาร์จไป
วิ่งได้ทั้งหมดอยู่ที่ 66 กิโลค่ะ
ว่าไกล
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเปิดก็ได้
อ๋อ
ตอนนี้รถของเราก็
แต่ลูกค้างงเราทำอะไรอยู่ลูกค้างง
ใช่เพราะลูกค้าต้องงงแน่ๆเลยของเราเราชาร์จแบตไว้อยู่ค่ะ
เราชาร์จแบต
เพราะว่าเราจอดโชว์เราต้องชาร์จแบตไว้ตลอดไม่นั้นแบตจะหมดค่ะ
เนื่องจากว่าเรามีการใช้งานของการเปิดประตูฝาท้ายที่เป็นไฟฟ้าอัตโนมัติอยู่ค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูใน
อันนี้ไม่เกี่ยวกับแบตขับเคลื่อนนะพี่เป็นแบต 12 โวลต์ธรรมดา
ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ค่ะ อันนี้ไม่ใช่แบตขับเคลื่อนค่ะ
2โวลต์ธรรมดา
ถูกต้องค่ะ เป็นแบต 12 โวลต์ธรรมดานะคะ
โอเค
สำหรับรุ่นนี้ก็จะมาพร้อมกับตัวฝาท้ายที่เป็นไฟฟ้าค่ะ แล้วข้อดีของเขาก็คือตัวนี้ฝาท้ายจะเป็นแบบ smart tailgate ของเกียร์ทุกรุ่นเลย ฝาท้ายจะเป็นแบบอัตโนมัติ แค่มายืนด้านท้ายประมาณ 3 วิเดี๋ยวเขาเปิดเองอัตโนมัติให้
ขับสี่พี่ตัวนี้
ค่ะ
ขับสี่ล้อใช่ไหมครับ
ตัวนี้ขับ 4 ค่ะ
ขับเคลื่อนสี่
ตัวนี้เป็น 4 wheel ค่ะ ขับ 4 ล้อค่ะ
แล้วตัว plug-in hybrid กับตัวไฮบริดต่างกันยังไง
ตัว Plug-in Hybrid นะคะ
ภายนอกเหมือนกันไหม
ภายนอกเหมือนกันค่ะ จะต่างกันแค่ว่าตัว Hybrid ไม่ต้องชาร์จไฟ Plug-in จะชาร์จไฟ เพิ่มระยะทางในการขับขี่ได้ถึง 66 กิโลค่ะ เดี๋ยวเราไปดูอีกตัวหนึ่งเลยก็คือตัว EV5 กัน
กระโดด อันนี้มี
ตามสิทธิ์ที่คุณลูกค้ามี ก็ทำยังไงกันได้ที่จุดนี้นะครับ
พี่นัทคะคันที่เราเอามาโชว์กันตัว EV5 คันนี้จะเป็นรุ่นอะไรคะพี่นัท
โปรดศึกษารายละเอียด เงื่อนไข และกติกา
ตัวนี้จะเป็นในส่วนของตัว
ของร่วมรายการด้วยนะครับ
Earth Executive นะคะ เป็นตัวขับ 4 4 wheel ค่ะสำหรับรุ่นนี้
สำหรับท่านที่มารับประทานอาหารที่ศูนย์การค้าฟิวเจอร์พาร์คแอสเฟลในวันนี้
ด้านหน้ากระจังหน้าก็จะมาพร้อมกับไฟ LED แบบนี้เลยค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารไทย อาหารจีน อาหารญี่ปุ่น
ราคาค่ะพี่นัท
อาหารเกาหลี
ราคาตัวนี้นะคะ
อาหารเวียดนาม
เราให้มีในส่วนของโปรโมชั่นให้อยู่จากราคา 1,799,000
ฟิวชั่น อาหารไทยอีสาน ก็สามารถนำใบเสร็จมารับคูปองลุ้นโชคทองกับเราได้ทางด้านนี้นะครับ
มีส่วนลดให้ลูกค้าสูงสุดถึง 200,000 บาทเลยค่ะตอนนี้สำหรับรุ่นนี้ขับ 4มาในราคา 1,599,000 เท่านั้น
ใบเสร็จจากการรับประทานอาหารของหวานและเครื่องดื่ม 500 บาทรับคูปองลุ้นโชคทองได้ 1ใบ
ใช่ค่ะย้ำเลยค่ะ 1,599,000 พอๆกับขับ 2 เลยน่าใช้มาก
รับคูปองได้สูงสุด 15 ใบต่อท่านต่อวันนะครับ
ที่สำคัญเขาบอกว่าสีดำหายากด้วยใช่ไหมครับพี่นัท
สำหรับท่านที่มารับประทานอาหารที่ร้านกับข้าวกับปลา
ใช่ค่ะ ตอนนี้สีดำหายากสีเขียวที่เรามีนะคะถ้าลูกค้าสนใจแวะมาดู
ใบเสร็จเอามาร่วมรายการได้ ใบเสร็จจากร้านแซบอีลี่
โปรโมชั่นของเราก็ค่อนข้างแรงเลย
ใบเสร็จจากร้านเทมปุระยามายะ
สำหรับลูกค้าที่ ไม่ได้สนใจในส่วนลดเราก็มีดอกเบี้ยพิเศษให้
ใบเสร็จจากร้านครัวนอร์เวย์ ใบเสร็จจากร้านสลัดแฟคทอรี่
0% ให้ถึง 5 ปีเลยค่ะสำหรับรุ่นนี้
ใบเสร็จจากร้านล่าเหนียว
สำหรับตัวนี้ที่เรามาโชว์มันพิเศษยังไงครับพี่นัท
ใบเสร็จจากร้านอาหารอ้อ ใบเสร็จจากร้านแบล็คคอฟฟี่
มีอะไรพิเศษมั่ง
ก็สามารถ
สำหรับรุ่นนี้
ออปชั่นเหรอ
นำมารับคูปองลุ้นโชคทองได้ที่จุดนี้
ได้
ออปชั่นใช่ไหมคะ
ลูกค้าที่มีใบเสร็จของวันนี้เป็นใบเสร็จร้าน
ออปชั่นก็จะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าค่ะ
ตัวท็อปสิ่งที่เราสังเกตได้ง่ายเลยก็จะเป็นในส่วนของล้อแม็กนะคะ
อาหารร้านของหวานร้านเครื่องดื่ม นำมารับคูปองลุ้นโชคทองกับฟิวเจอร์พาร์คได้นะครับ
จาก 18 กลายเป็นล้อแม็ก 19 ค่ะ
ถ้าใบเสร็จของท่านครบ 500บาท
19 นิ้วค่ะ
จะใบเสร็จใบเดียว 500 บาท หรือรวมใบเสร็จหลายใบจนครบ 500 บาท ก็มารับคูปองลุ้นโชคทองกับเราได้ครับ
สิ่งที่เพิ่มเติมนะคะ ตรงนี้มันจะเป็น
โปรดศึกษารายละเอียดเงื่อนไข
จะมีเบาะปรับลมร้อนแล้วก็ปรับ
และกติกาของร่วมรายการด้วยนะครับ
เย็น แล้วก็จะมีพวงมาลัย แล้วก็จะมี Heads Up Display ค่ะ
ฉลองครบรอบ 30 ปีศูนย์การค้าฟิวเจอร์พาร์คแอสเฟล
แล้วก็ในส่วนตรงข้างหลังก็จะเป็นตู้เย็นให้ค่ะ
กับวันธรรมดาที่แสนพิเศษในวันนี้ครับ ลูกค้าท่านใดมีใบเสร็จของวันนี้เป็นใบเสร็จจากการรับประทานอาหารของหวาน
หน้าจอด้านหน้าสามารถบลูทูธได้
หรือเครื่องดื่ม
สามารถเล่นเพลงได้แต่ว่าเราดูภาพไม่ได้ค่ะ
สามารถนำมารับคูปองลุ้นโชคได้ที่จุดนี้นะครับ
แอร์ก็สามารถปรับส่วนออกมาได้
ใบเสร็จร้านอาหารของหวานและเครื่องดื่ม
EV5 ของเราดีตรงที่ว่าเราสามารถ
รวมกันครบ 500 บาท
กด
หรือจะใบเสร็จใบเดียวครบ
ตรงหน้าจอก็ได้สั่งด้วยหน้าจอก็ได้
500 บาท
หรือเราสามารถกดข้างนอกก็ได้เหมือนกันค่ะ
ทุก 500 บาทสามารถนำมารับคูปองลุ้นโชคได้ที่จุดนี้ครับ
ต้องไปกดใช่ไหมจอ
ใช่ค่ะ เวลาเราปรับแอร์อย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเราขับรถเราไม่สะดวก
เพียงลูกค้านำใบเสร็จจากร้านอาหาร
ที่เราจะหาตรงหน้าจอเราก็สามารถปรับตรงข้างได้แอร์ก็จะเป็นซ้ายและขวาค่ะ
ของหวาน หรือเครื่องดื่ม รวมกันให้ครบ 500บาท
หรือเราจะเปิดเสียงเราก็สามารถ
ทุก 500 บาทนำมารับคูปองลุ้นโชคทองได้ 1ใบครับ
หมุนตรงนี้ได้เลยทั้งหมด หรือ
มี wireless charge
และสามารถรับคูปองได้สูงสุด
Wireless charger จะอยู่ตรงนี้นะคะ
15 ใบต่อท่านต่อวันครับ
ทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้องปิดประตูให้หมดก่อนถึงจะชาร์จได้ค่ะ
ถ้าท่านมีใบเสร็จของวันนี้ เป็นใบเสร็จร้านอาหาร ใบเสร็จจากร้านของหวาน
สำหรับรุ่นนี้นะคะชาร์จ 1 ครั้งวิ่งได้ยาวสูงสุดอยู่ที่ 620 กิโลเลยนะคะ
หรือใบเสร็จจากร้านเครื่องดื่ม สามารถนำมารับคูปองลุ้นโชคทองกับฟิวเจอร์พาร์คได้เลยครับ
มาตรฐานของ NEDC ค่ะ
เชิญชวนลูกค้าทุกท่านเลยนะครับ ถ้ามีใบเสร็จของวันนี้เป็นใบเสร็จจากร้านอาหารของหวาน
ใช่ค่ะ ช่องเก็บของจะมีอยู่ตรงนี้ด้วยค่ะ ส่วนสำคัญ
และเครื่องดื่ม
ตรงนี้
รับคูปองลุ้นโชคได้ที่จุดนี้ครับ
เราไว้สำหรับห้อยของได้ค่ะ
ของรางวัลเราคือ
อ๋อมีช่องของด้วย
ใช่ค่ะจะมีห้อยของได้
สร้อยคอทองคำหนัก1บาท และนอกจากนี้ยังมีบัตรกำนัลใช้แทนเงินสดมูลค่า
ราคาสรุปนี่ยาว
หลังคาสลูปก็สามารถเปิดได้เหมือนกันค่ะ
3,000 บาท อีก 15 รางวัล
แล้วก็ที่วางแก้วก็จะมีซ้ายและขวาค่ะ
เราจะจับรางวัลในวันสุดท้ายของโปรโมชั่น
หรือ
สำหรับรุ่นนี้นะคะจะมาพร้อมกับตัวโหมดของเบาะแบบผ่อนคลาย
นะครับ ถ้าท่านมีใบเสร็จร้านอาหารของหวานและเครื่องดื่มครบ 500 บาทแล้ว
สามารถกด ปรับนอนเองอัตโนมัติได้
ที่มี
มาพร้อมกับตัวที่รองขาใต้
โปรดศึกษารายละเอียดเงื่อนไข
ขานะคะ
และกติกาก่อนร่วมรายการด้วยนะครับ
กรณีที่เราขับรถทางไกลเมื่อย แวะปั๊มหาจุดพักนอนพักได้สบายเลยค่ะ
จุดให้บริการนี้สามารถสะสมคะแนนสแกนบัตรจอดรถ
สำหรับด้านผู้ขับขี่
นอนหลับเลย
ขยายชั่วโมงจอดรถเพิ่ม
หลับไปเลยค่ะ
หลับไปเลย
สมาชิก X Member ตามสิทธิ์ที่คุณลูกค้ามีได้เลยนะครับ
ปรับลงได้
อันนี้คือมีเฉพาะตัวท็อป
สำหรับลูกค้าท่านใดเป็นสมาชิก
ใช่ค่ะจะมีเฉพาะ
X Member
เลื่อนเก็บเองให้อัตโนมัติด้วยนะคะ
ตัวท็อป
ต้องการสแกนขยายชั่วโมงจอดรถเพิ่ม
โอเค เรามาดูตู้เย็นกันค่ะว่าเราสามารถ
ไปดูด้านหลังค่ะว่าด้านหลังมีอะไรพิเศษบ้าง
รายการได้ที่จุดนี้เลยนะครับ หรือท่านที่มีใบเสร็จต้องการสะสมคะแนน
เชิญค่ะพี่เมย์ แนะนำหน่อยด้านหลังมีอะไรพิเศษบ้าง
ก็ทำรายการได้ที่จุดนี้
ข้างหลังนะคะ
ลูกค้าท่านใดที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกอยากสมัครเป็นสมาชิก
ถ้าเป็นตัว ขับสี่อะค่ะ ของเราก็สามารถ
X Member กับเรา
นี่ เราสามารถวางของหรือว่าให้เด็กทานข้าวได้เวลา
สามารถเดินมาสอบถามรายละเอียด กับเจ้าหน้าที่ที่บูธของเราทางด้านนี้ได้เลยครับ
เด็กจะไปโรงเรียนอย่างเงี้ยค่ะ เราก็สามารถวางของวางจานได้หมดค่ะ
สำหรับวันนี้นะครับถ้าท่านมีใบเสร็จครบ500 บาทเป็นใบเสร็จจากร้านอาหาร
แล้วก็สามารถด้านหลังก็สามารถ ชาร์จแบตได้ด้วยค่ะจะมีอยู่ตรงนี้
ใบเสร็จจากร้านของหวานหรือใบเสร็จจากร้านเครื่องดื่ม
แล้วก็ตรงนี้ค่ะ ทั้งสองฝั่ง
สามารถนำมารับคูปองลุ้นโชคได้ด้วยนะครับ
แล้วก็ที่สำคัญถ้าเป็นตัวขับสี่
เพียงคุณสมัครเป็นสมาชิก X Member
ก็จะเป็นตู้เย็น มีได้ทั้งความร้อนและความเย็นค่ะ
สมัครฟรี ไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับ วิธีการสมัครก็ง่าย
ในกรณีที่เรา
เพียงคุณมีโทรศัพท์มือถือที่มีแอปพลิเคชัน
ลืมไปพี่นัท
LINE
ของเราตัวท็อปลำโพงจะเป็นยี่ห้ออะไรคะพี่นัท
ที่คุณใช้ส่งสติกเกอร์ เพียงเท่านี้ก็สามารถมาเป็นสมาชิกกับเราได้แล้วนะครับใช้เวลาสมัครเพียง 2 นาทีเท่านั้น
ตัวลำโพงเราจะเป็น Armageddon นะคะด้านข้างถ้าเป็นตัว 4 wheel ค่ะสำหรับตัวขับ 4 เท่านั้นค่ะ
แล้วมารับสิทธิพิเศษมากมาย
แต่จุดขายของเราจะอยู่ตรงนี้ค่ะ
ฟิวเจอร์
คือการพับเบาะ
เชิญเลยนะครับ
พี่เมย์พับเบาะด้านหน้าพี่
ใครมีใบเสร็จ
ได้ค่ะ
เมย์นิดนึง
จากวันนี้
เดี๋ยวรอสัก
เลื่อนเบาะ
เป็นใบ
ครู่ค่ะ
หน้าให้หน่อย
เสร็จร้านอาหารของหวานและเครื่องดื่มครบ500 บาทมารับคูปองลุ้นโชคทองกับฟิวเจอร์พาร์คกันครับ
พับง่ายมากค่ะแล้วสามารถพับเรียบได้ทั้ง
ส่วนลูกค้า S Member ท่านใดต้องการสะสมคะแนนนำใบเสร็จมาทำรายการที่จุดนี้ได้เลย
สองฝั่งด้วยค่ะ
หรือท่านใดต้องการสแกนบัตรจอดรถขยายชั่วโมงจอดรถเพิ่ม ตามสิทธิ์ที่คุณลูกค้ามี ก็เดินทางได้ที่จุดนี้นะครับ โปรดศึกษารายละเอียด
สามารถนอนได้เลยนะคะ
เงื่อนไข และกติกา
พับเรียบ ไม่มีพื้นที่ที่เป็นในส่วนของที่ให้สามารถสะดุดได้เลยค่ะสำหรับรุ่นนี้
สำหรับท่านที่มารับประทานอาหาร
พี่นัทแล้วคันนี้ของเราก็จะมีโต๊ะด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะที่สำคัญ
เราก็สามารถไว้นี่ได้เลย
สามารถเป็นโต๊ะนั่งทำงานได้ นั่งทานอาหารได้เวลาเราไปแคมปิ้ง
ฟิวชั่นอาหารไทยอีสาน
ข้อดีของ
ก็สามารถนำใบเสร็จ
EV5 ของเราอะค่ะพี่นัท
คูปองลุ้นโชคทอง
ของเราก็จะแถมตัว V2L ให้ลูกค้าด้วย
ใบเสร็จจากการรับประทานอาหารของหวานและเครื่องดื่ม 500 บาทรับคูปองลุ้นโชคทองได้เลย
ของเกียร์จะดีตรงที่ว่าทุกรุ่นนะคะเราจะมีในส่วนของตัวหัว V2L แถมให้ลูกค้าหมดเลยค่ะ อันนี้มันเป็นอุปกรณ์เสริมที่ลูกค้าไม่ต้องไปหาซื้อเพิ่ม
สำหรับท่านที่มารับประทานอาหารที่ร้านกับข้าวกับปลา
มีให้ตั้งแต่ตัวเริ่มต้น
ใบเสร็จมาร่วม
แล้วเราก็
เลยนะคะ
รายการได้
สามารถเสียบได้ไหมพี่เสียบปลั๊กบ้านไฟบ้านได้ด้วย
ใบเสร็จจากร้านแซ่บอีลี่
ใช่ค่ะ ตัวนี้ก็จะมีในส่วนของไฟ
ใบเสร็จจากร้านเทมปุระยามายะ
12 โวลต์ให้ใช้เลย
ใบเสร็จจากร้านครัวเมืองเบ๊
สามารถเอาหม้อหุงข้าวพัดลมทุกอย่างมาเสียบได้เลยค่ะ
ใบเสร็จ ร้านสลัดแฟคทอรี่ใบเสร็จจากร้านล่าเหมียวใบเสร็จ
หนึ่งสองอัน
ตอนนี้สำหรับตัวรุ่น EV5 ของเรานะคะ ถ้าเป็นตัว Executive ก็คือตัวขับ 4 เรา โปรโมชั่นสำหรับเดือนนี้ แจ้งลูกค้าไว้เลยค่ะ คุ้มสุดๆแล้วสำหรับลูกค้าที่ลังเลระหว่างตัวขับ 2 กับขับ 4 นะคะ ราคามาเทียบเท่ากับตัวขับ 2 เลยนะตอนนี้ ให้ส่วนลดลูกค้าถึง 200,000 บาทค่ะ จากราคา1,799,000เหลือ 1,599,000 เท่านั้นค่ะ
โอเคค่ะ
แล้วมีรุ่นอื่นไหมพี่ที่เรา คานิวาลเป็นไงบ้างฮะ
คานิวาลตอนนี้ก็ ส่วนลดค่อนข้างลดเยอะเหมือนกันนะคะสำหรับตัวท็อปตัว Luxury เขามาในส่วนลดให้ลูกค้าถึง 400,000 บาทเลยค่ะสำหรับตัว Luxury
แล้วตัวที่ขายดีอะครับ
ตัวที่ขายดีของเราก็จะเป็นในส่วนของตัว EX และ LX โชว์รูมเรายังมี
ใช่ค่ะ
LX ให้ลูกค้าที่สามารถพร้อมส่งมอบนะคะ ตอนนี้สีดำมีให้เลย ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหา LX อยู่ ลองแวะมาดูที่ Kia Tiwanon ได้นะคะ เรามีสต็อกรถให้ลูกค้าดูเกือบทุกรุ่นเลยค่ะ
ถ้าสนใจติดต่อพี่นั้นต้องโทรยังไง
ถ้าลูกค้าสนใจติดต่อกับทางนัดได้เลยนะคะ เบอร์โทรที่ 0922466929 หรือจะเป็นที่น้องเมย์ค่ะ
ค่ะของเบอร์เมย์นะคะ ก็จะเป็นเบอร์ 0859155722 ค่ะ
แล้วมาพบกันที่ Kia Tiwanon ได้นะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ถ้าท่านมีใบเสร็จของวันนี้